เติมรักปรุงใจ อี พี สามสิบ อยู่ห่างจากฉันสามเก้า คำสั่งเด็ดขาดที่เต็มไปด้วยความหนักแน่นออกมาจากปากของเชฟคนสวยทันทีเมื่อคนตัวเล็กก่อเรื่องที่ไม่น่ารักกับธานิกา ใช่ รินสิริทำตัวไม่น่ารักเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่เธอทำนั้นไม่ใช่เพียงแต่แสดงความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเขาเท่านั้น แต่เธอยังแกล้งสาดน้ำเข้าไปที่ตัวของธานิกา แม้จะเอ่ยปากขอโทษออกไปแต่ดูเหมือนใบหน้าของรินสิริก็ไม่ได้รู้สึกผิดแต่อย่างใด น้ำผึ้งจึงต้องรีบดึงตัวรินสิริออกมาจากจุดที่เต็มไปด้วยเหล่านางแบบของธานิกาที่จ้องมองมาที่ตัวของคนก่อเรื่องอย่างไม่พอใจ คุณเชฟข้าจะโกรธอะไรรินนักหนาก็รินไม่ได้ตั้งใจทำเสื้อของคุณพลอยเปียก รินสิริเอ่ยขึ้นในขณะที่เดินตามเขา เงียบ เขาไม่ตอบอะไรกลับมา คุณเชฟพึ่งคะโตโตกันแล้วทำไมไม่คุยกันด้วยเหตุผลคะ เธอว่าต่อซึ่งประโยคนี้ทำให้เขาหยุดเดินทันที คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณโตแล้วสิ่งที่คุณทำมันคือการแกล้งคุณพลอย โชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่โดนกลุ่มนางแบบรุมตบ น้ำผึ้งได้แต่ถอนหายใจออกมา ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ ก็รินไม่ได้ตั้งใจ รินสิริมุ่ยหน้าออกมา แม้ใจจริงเธอจะรู้ตัวดีว่าเธอตั้งใจที่จะสะดุดขาตัวเองและให้น้ำในขวดสาดเข้าไปที่เสื้อผ้าของธานิกาอย่างจัง บอกว่าให้อยู่ห่างจากฉันสามก้าว น้ำผึ้งรีบก้าวถอยหลังทันทีเมื่ออีกฝ่ายเดินหน้ามุ่ยเข้ามาใกล้เธอ ไว้เรื่องนี้เราค่อยคุยกันตอนนี้รีบไปถ่ายรายการให้เสร็จเสร็จ ก็คุณเชฟ รินสิริต้องหยุดพูดเมื่อเห็นสายตาดุดันของเขาส่งมาดูเธอ ใช่ เธอแกล้งแฟนสุดที่รักของเขานี่ น้ำผึ้งตรงดิ่งไปสถานที่ถ่ายรายการที่เต็มไปด้วยทีมงานและพนักงานของโรงแรมที่ช่วยกันจัดสถานที่ให้พร้อมสำหรับการถ่ายทำ ทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดีเหลือเพียงแต่การนั่งเรือข้ามไปที่เกาะเพื่อนำวัตถุดิบหลักกลับมาปรุงแต่งอาหาร หลังจากพูดคุยกับทีมงานอยู่พักใหญ่ น้ำผึ้งก็พาทีมงานบางส่วนไปขึ้นเรือ รินสิริก็ได้แต่เดินรวมกับทีมงานของเธอไป แต่เธอก็พยายามที่จะเรียนรู้งานและพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมด การข้ามเกาะไปคราวนี้ก็คือการไปพบกับเจ้าของฟาร์มกุ้งมังกรที่โรงแรมของคุณเชฟพึ่งให้การสนับสนุนงบประมาณอยู่เสมอ เขาเคยบอกว่าเป็นการสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน เรือลำไม่ใหญ่มากนักกำลังแล่นปะทะคลื่นทะเลไปตลอดเส้นทางเพื่อพาผู้โดยสารไปยังจุดหมาย ทีมงานเริ่มถ่ายบรรยากาศทั้งหมดเก็บไว้ ส่วนคุณเชฟคนสวยก็ยังคงไม่สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าเธอจะถามหรือพูดคุยอะไรออกไป อีกฝ่ายก็เมินหน้าหนีเธอ เชฟบ้า ไม่มีมารยาท เธอก้มหน้าพึมพำคนเดียว ทำมาเป็นเมินคอยดูนะกลับไปจะแผลงฤทธิ์มากกว่านี้ เชอะ ยิ่งคิดก็ยิ่งอารมณ์เสียจะโกรธอะไรเธอนักหนาก็แค่สาดน้ำใส่ปะไม่เห็นจะเสียหายอะไร นี่ใช่สิก็คุณพลอยเป็นแฟนสุดที่รักนี่ จากอารมณ์ที่พุ่งปะทะความหัวเสียก็กลับกลายเป็นอารมณ์ที่ดิ่งลงมาปะทะความน้อยใจ ใบหน้าหมวยมุ่ยลงและเผลอเบะปากใส่เขา ไร้สาระ ดวงตาคมจดจ้องมาที่เธอพร้อมกับริมฝีปากขยับถ้อยคำที่ชัดเจนก่อนจะส่ายหน้าไปมา นี่คุณเชฟ รินสิริลุกยืนจะก้าวเดินไปจัดการเขา แต่เพียงแค่เธอลุกขึ้นร่างของเธอก็โอนเอ็นไปตามแรงปะทะของท้องเรือกับคลื่นลูกใหญ่ นั่นทำให้เธอต้องรีบนั่งลงที่เดิมด้วยความตกใจ ยิ่งเรือแล่นไปเร็วมากเท่าไหร่เธอก็รู้สึกผะอืดผะอมกับความโคลงเคลงของเรือมากขึ้นเท่านั้น แม้จะหลับตาและท่องภาวนาว่าอีกเดี๋ยวก็คงถึง ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแรงกระแทกทำให้ร่างกายของเธอแทบจะแยกออกจากกันเป็นเสี่ยงๆไม่ไหวแล้ว รินสิริยกมือขึ้นมาปิดริมฝีปากของตัวเองเอาไว้แน่น เพราะอาหารและขนมที่ทานเข้าไปก่อนหน้านี้มันกำลังจะพุ่งออกมา ไม่ได้เรื่อง เจ้าของดวงตาคมที่จดจ้องเธออยู่ตลอดลุกขึ้นมาจากที่นั่งของตนก่อนจะยื่นมือมาจับประคองคนตัวเล็กให้ลุกขึ้นเดินไปที่ท้ายเรือ คุณนี่มันมลพิษของทะเลจริงๆ น้ำผึ้งพูดขึ้นมาในขณะที่มือของเขาก็ยังคงลูบหลังให้อีกฝ่าย ทำไมไม่กินยากันไว้ก่อนนี่ถ้าปลาตายกันยกทะเลจะทำยังไง รินสิริยังไม่สามารถตอบโต้อะไรเขาได้ เพราะเธอแทบจะยืนไม่ไหวอยู่แล้ว ทั้งแสบคอและน้ำหูน้ำตาไหลออกมาจนรู้สึกว่าชาตินี้จะไม่ขอขึ้นเรืออีกแล้ว มันทรมานจริงๆ แถมยังเป็นเรื่องน่าอายอีกด้วยที่ต้องมาอาเจียนต่อหน้าเขาและทีมงาน เหนื่อยนะคะที่ต้องมาทำงานกับเด็กแบบนี้ เมื่อเห็นอีกฝ่ายหยุดอาเจียนแล้วเขาก็พาเธอไปนั่งที่ด้านข้าง พร้อมกับหยิบทิชชู่ขึ้นมาซับที่ริมฝีปาก ไม่ต้องคารินทำเอง รินสิริยังคงน้อยใจในคำพูดแย่ๆของเขา ก็เข้าใจว่ายังโกรธกันอยู่แต่ก็น่าจะพักการไม่พอใจมาเป็นห่วงเธอก่อนสิ เงียบค่ะ น้ำเสียงนิ่งเงียบตอบกลับและยื่นขวดน้ำที่รับจากทีมงานส่งมาให้เธอ รินสิริไม่เถียงอะไรเขาต่อเธอหยิบน้ำขวดนั้นและยกดื่มเพื่อที่จะกลั้วปากและบ้วนมันทิ้งไป ตอนนี้เธอรู้สึกหมดเรี่ยวแรงได้แต่นั่งมึนหัวเหมือนร่างไร้วิญญาณอยู่แบบนั้น และด้วยความอายเธอจึงได้แต่นั่งก้มหน้าไม่กล้าที่จะมองหน้าใคร เอายาให้คุณรินหน่อยสิ เสียงหนึ่งพูดขึ้นมาทำให้รินสิริต้องอมยิ้มให้กับเจ้าของเสียงนั้น ไม่ต้องหรอกค่ะถ้ากินยาตอนนี้คงไม่ทัน อีกเสียงที่ตอบกลับมาและนี่ก็เป็นเสียงของคุณเชฟพึ่งที่ตอบกลับทีมงาน อีกสักพักก็จะถึงแล้วถ้ากินยาก็คงไปง่วงตอนถ่ายทำมันจะเป็นภาระเปล่าๆ ใจร้าย รินสิริไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยที่ได้ยินคำว่าภาระออกมาจากปากของเขา เพราะก่อนหน้านี้แม้เขาจะชอบแกล้งเธอ แต่เขาก็ยังคงความน่ารัก แต่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้วเขาคงเกลียดเธอเหมือนวันแรกที่เราเจอกัน เขาคงไม่ชอบเธออีกแล้วถึงได้ปากร้ายใจร้ายกับเธอเหมือนเมื่อก่อน ยิ่งคิดยิ่งน้อยใจและยิ่งคิดยิ่งทำให้ความรู้สึกนั้นแปรเปลี่ยนเป็นน้ำตาที่ซึมอยู่บนดวงตาเล็กๆทั้งสองข้าง ลุกขึ้นค่ะ เสียงเรียกจากคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าแม้เธอยังก้มหน้าอยู่ก็พอรู้ว่าเป็นใคร ลุกเดี๋ยวนี้ ทำไมคะจะพาตัวภาระอย่างฉันไปโยนทิ้งทะเลหรือไง เพราะความน้อยใจที่มันพุ่งทะลุออกมาเป็นคำพูด ขอโทษนะคะที่ไม่เคยทำตัวได้เรื่องเลยทำงานก็ไม่เป็นแถมยังมาเป็นภาระคนอื่นอีก ไม่อายคนอื่นหรือไง มือเรียวโน้มลงไปปาดน้ำตาบนแก้มขาวใสและไม่รอช้าที่จะใช้แขนทั้งสองข้างจับพยุงคนตัวเล็กขึ้นมาไว้ในอ้อมแขน ยิ่งพาเธอเดินแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เธอเวียนหัวขึ้นมาอีกครั้งแต่มันหมดแรงที่จะปล่อยเศษอาหารให้เป็นอาหารปลาอีกแล้ว รินสิริได้แต่พยายามประคองตัวเอาไว้ไม่ให้เอนไปหาร่างของเขาซึ่งเขาก็พาเธอมานั่งที่ด้านหน้าหัวเรือโดยที่เธอได้แต่สงสัยว่าทำไมต้องพาเธอมานั่งตรงนี้ก็คงไม่อยากเห็นหน้าเธอหรือไม่ก็คงรังเกียจในสิ่งที่เธอเป็นอยู่ แต่ก็ไม่แปลกอะไรหรอกคงไม่มีใครอยากเห็นคนอาเจียนต่อหน้าตัวเอง จะขยับไปไหนนั่งดีๆสิค่ะ น้ำผึ้งพูดขึ้นพร้อมกลับใช้เรียวแขนโอบไปจับที่เอวของอีกฝ่ายไว้แน่น ดูนั่นสิ เขาใช้มืออีกข้างชี้ไปยังพื้นที่สีเขียวที่ดูเหมือนจะเป็นภูเขาของเกาะแห่งหนึ่ง อะไรของคุณ คนตัวเล็กในอ้อมแขนยังคงไม่เข้าใจ ปล่อยฉันสิเดี๋ยวก็ถูกฉันอ้วกใส่หรอก เพิ่งเคยอ่านมาเขาบอกว่าถ้าเมาเรือให้มองออกไปดูวิวไกลๆหรือไม่ก็เงยหน้ามองท้องฟ้า รอยยิ้มเล็กๆถูกส่งมาให้คนด้านข้าง ลองดูสิ รอยยิ้มที่กว้างขึ้นถูกส่งออกไป แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะไม่พอใจในสิ่งที่เด็กดื้อคนนี้ทำก็เถอะอยากจะสั่งสอนบ้างแต่พอเห็นอีกฝ่ายดูท่าไม่ดีก็ทนไม่ได้ที่จะเป็นห่วงและแน่นอนว่าทนไม่ได้หรอกที่จะไม่ดูแล รินสิริทำตามที่เขาว่าเธอนั่งนิ่งอยู่ในอ้อมกอดของเขาและมองตามนิ้วที่เขาชี้ออกไป เขาไม่ใช้เสียงดุหรือต่อว่าอะไรเธออีกแล้วมีแต่เสียงหวานที่ดูอบอุ่นจนเธอเผลอมองเจ้าของคำพูดที่ยังคงพูดคุยอยู่ตลอดเวลา เธอชอบเขาในมุมแบบนี้ชอบที่เขาดูอบอุ่นและคำพูดกวนๆที่สร้างรอยยิ้มให้เธอเสมอ ยิ่งจดจ้องใบหน้าแสนคมนั้นมากเท่าไหร่ก็เหมือนหัวใจของเธอถูกความคมจากใบหน้านั้นทิ่มแทงเข้ามาจนสั่นไหวอย่างบอกไม่ถูก ไม่ไม่ได้ชอบเขาเธอไม่ได้ชอบผู้หญิง สงสัยที่อ่านมาคงไม่ได้ผลทีหลังจะไปบอกคนเขียนว่าถ้าเมาเรือให้มองหน้าคนที่ชอบเดี๋ยวก็เคลิ้มจนเลิกเมาไปเอง คุณเชฟหลงตัวเองใครชอบคุณคนปากร้ายผีบ้าแบบคุณใครเขาจะไปชอบ เยอะแยะ